เอ้ย front ไม่ว่าจะเป็น front
แสดงว่าเรียนมา
ไม่ว่าจะเป็น front kick side kick round kick ผมพอมีพื้นฐานบ้างนิดเดียวนิดเดียวเลยครับ
อ๋อ ก็ดูจากนั้น
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ไม่เมื่อกี้จะเดินแบบทดสอบผิวเด้งไงปุ๊บอ๋อเด้งออกเลยเมื่อกี้
ใช่ครับ ก็ก็เรียกได้ว่าใกล้จะเปิดกล้องขึ้นมาทุกทีแล้ว
ครับผมเฮ้ยคุณอย่าขยับเยอะผมตกใจ
เหลือแค่เปิดเลน อ๋อ
โค้ท่ามันได้หมดเลยนะครับ
ก็
ตอนนี้ไม่มีใครไว้ใจใครแล้ว
ตอน
คือตอนนี้เราก็ตั้งใจเวิร์กช็อปไว้อย่างเดียว
เอาเอาจริงๆนะตอนเนี้ยผมผมคิดว่าทุกท่านไม่รู้แล้วว่าเราไปเรียนอะไรกันมาน่าจะเรียน acting ดูจากลักษณะ น่าจะเรียน acting
ก็
ครับ
พอเอ้ยอะไร
เอ้ยเอ้ยโอ้โห ขยับไม่ได้เลยตอนนี้
พร้อมขึ้นมาทุกทีแล้วครับใช่ก็ มันมันหนักมากจริงครับที่เราไปเตรียมตัวอะไรกันมาก็อัด
ครับผม
basic ตอนนี้เหลือถ่ายอย่างเดียวแล้ว
อ่าโอเค
กับ เหลือคนดูแล้วครับ
คนดูรอดูหรือยังครับ
ใช่
อ่ากำลังใจมาเต็มแล้วคุณวอลล่ะครับเป็นยังไง
คือเรื่องบทเนี่ยผมผมต้องบอกเลยว่ามันแปลกใหม่
ครับผม
คือลืมลืมภาพ character เก่าๆเราไปได้เลย
ครับ
ต้องบอกว่ามันแปลกใหม่มากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
ถ้าถ้าถ้าแบบอยากมองหาพี่วีน้องมาร์กอะไรเงี้ยคือไม่เหลือแล้วนะ
ไม่
อ่าเป็นภาพใหม่
ไม่เหลือ ไม่เหลือในภาพ Yin War แล้ว
ไม่เหลือแล้ว
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นว่าแบบคุณวอมีแบบช่องวอครับของตัวเองที่แบบมีทักษะเทควันโดเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเงี้ยตอนที่แบบน้องเขาไปเรียนอ่ะเรามีอะไร train เพิ่มเติมไหมครับ
ผมไปเรียนครั้งเดียวเอง
อ่ะ
ก็ก็ที่ถ่ายแหละครั้งเดียว
เราอุตส่าห์ปูให้ขนาดนี้
ครั้งเดียวเลยคือเขาเขาน่าจะบ่อยกว่าผมด้วยเพราะว่าเขาไปล่วงหน้าไปแล้ว
อ่า อ่าโอเค
ใช่คือคือไปเรียน
คือลงล่วงหน้าครั้งแรกกับผมนี่ตอนปหนึ่งนะครับ
คือคุณจะรู้ว่าต้องถ่ายเกี่ยวกับแอคชั่นอย่างเงี้ยเหรอ
คือผมรู้ตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า
ก็เลยต้องไป
ตั้งแต่ปหนึ่งอะไร
สุดยอด
ผมก็เลยฝึก basic มาหมดแล้วสายเขียวอะไรตอนนั้นสมัยปหนึ่งอยู่สายสีเหลืองนะครับ
สายเขียวเออเป็นสายเทควันโดเหรอ
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ครับ อ๋อโอเคผมตกใจนึกว่าจะไปสายรถไฟฟ้าเมื่อกี้
สายเทควันโด
ก็ โหเขาคาดการณ์นี่
สุดยอด
ตั้งแต่ปหนึ่งเลยเหรอว่าคุณจะรู้ว่าจะ
ตั้งแต่ปหนึ่ง โอ้เบโซ basic เลยผมได้หมด
อ้าวกลายเป็นแบบว่าคุณหยินมีทักษะมากกว่าคุณวอ อ่า
นี่คือยืนเนี่ยตรงนี้ผมคำนวณแล้วนะว่าระยะไหนคือจะร่วง
เราเน้นเข้าชิดเดี๋ยวก่อนนะ
อย่างนี้
ปึ๊บผมว่ากันอย่างนี้
อ่าเดี๋ยวก่อน อันนี้ถามก่อนเราเน้นปะทะหรือเราเน้นเข้าชิด เราเน้นเข้าชิดเข้าก่อนหรือเปล่าครับ
เฮ้ยไม่ได้อะไร
เฮ้ย
ต้องต้องรักษาระยะห่าง
อ่า
อย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นคนผมเชิญคุณสองคนบนเวทีแล้วเดี๋ยวผมลงไปอยู่ข้างล่าง
เราเริ่มจะเลอะเทอะกันละไปกลับเข้ามาดีกว่า
อันนี้
อ่ะไม่เป็นไรงั้นก็เดี๋ยวบอกว่าซีรีส์กำลังจะ on air กำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็เตรียม
ใช่ครับ
on air อยากให้คุณหยินกับคุณวอฝากผลงานกับทุกๆท่านก่อนแล้วก็อ้อนทุกๆท่านเลยว่ารอติดตามซีรีส์ของเราได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับก็ฝากซีรีส์นะครับ Jack and Joker คือมันใกล้มากแล้วจริงๆนะครับพวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าทุกทีมทุกฝ่ายนะครับ ก็ตั้งใจทำกับเรื่องนี้กันมากครับผมอยากให้ทุกคนติดตามนะฮะ
ครับผมแล้วก็มันเป็นแนวที่แปลกใหม่สำหรับพวกเราด้วยเพราะพวกเราก็ไม่เคยทำอะไรที่มันจริงจังขนาดนี้มาก่อนใช่ครับ แล้วก็มันเหมือนทุกคน
อย่างที่ผ่านมาก็จริงจังอยู่เออจริงจังจริงจัง
จริงจังครับจริงจังแต่ว่าคราวนี้มันคนละเลเวลไงไม่ใช่เราเราเราออกจาก
อ๋อแต่ว่า
มูด
กรอบออกจากกรอบการเรียนแล้วอะไรเงี้ยอาจ
มูด
ใช่
จะมีอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นหน่อยก็
ครับ
อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานนะครับ
ใช่ครับ